RushQ Shop เป็นแอปพลิเคชันสำหรับร้านค้า ซึ่งให้ร้านค้าสามารถโฆษณาหรือแจ้งบริการกับลูกค้าผ่านแอปพลิเคชัน นอกจากนี้ร้านค้ายังสามารถกำหนดข้อมูลของทางร้าน และข้อมูลเมนูการให้บริการ เพื่อให้ลูกค้าสามารถเข้ามาใช้บริการกับทางร้านได้ และทางร้านยังสามารถติดต่อสื่อสารกับทางลูกค้าผ่านแอปพลิเคชันได้อีกด้วย คลิปนี้เป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน และสมัครการใช้งานแอปพลิเคชัน RushQ Shop Part ที่ 2 ทำการตั้งค่าร้านค้า โดยคลิกด้านล่างมุมขวา และคลิกที่ตั้งค่าร้าน หลังจากนั้นเข้าไปที่รายละเอียดร้าน เพื่อทำการอัปโหลดรูปภาพของร้าน และกรอกสถานที่ตั้งของร้าน เลือกเมนูสถานที่ตั้งร้าน เพื่อทำการปักหมุดสถานที่ของร้าน เลือกเมนู เวลาเปิดปิดร้าน เพื่อตั้งค่าวันที่เปิดปิดของร้าน โดยไม่ต้องตั้งค่าช่วงเวลา ให้เลือก 24 ชั่วโมงไว้ ซึ่งในที่นี้ร้านค้าจะเปิดบริการทุกวัน เปลี่ยนสถานะของร้านให้เป็นการเปิดให้บริการ ทางร้านสามารถเพิ่มโปรโมชั่นต่างๆ ให้กับลูกค้าได้